สวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปส่องใจคนคุยไม่ชัดเจน น่าจะเป็น อี พี ที่ห้าแล้วเนาะ ก็เรามาอัปเดตสถานการณ์นะคะ ในส่วนของพลังงานเนื้อคู่นะ ในส่วนของคนคุยไม่ชัดเจนกันดีกว่าว่า วันนี้ใจเขาคิดอะไรอยู่ คิดถึงเราไหม คิดยังไง จะพัฒนาความสัมพันธ์ไหม หรือไอ้ที่มีประเด็นอยู่มันจะเป็นอะไรยังไงนะ ซึ่งวันนี้เราก็ไม่รู้ว่าหน้าไพ่จะมาบอกเล่าเรื่องราวประมาณไหน แต่มันเป็นคลิปสั้นๆนะนะคะ เพราะฉะนั้นทุกๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนะ ก็สามารถดึงดูดพลังงานในส่วนนี้ได้ หรือมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่อยากจะให้คุณรู้แหละ คุณถึงเข้ามาดูใช่ไหมล่ะนะ หลายๆคนก็อาจจะถูกดึงดูดมาจากเอ่อนาทีเรื่อง อี พี คลิปหรือหัวข้อคลิปอะไรใดๆก็ดีนะคะ ซึ่งผู้อ่านไพ่ยังยังไม่รู้นะว่าจะตั้งหัวข้อไหน เพราะว่าเราเราเปิดไพ่ก่อนนะ ถึงไปตั้งหัวข้อทีหลังเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ นะ อ่ะ หลายๆคนอาจจะเรียกว่า random ก็ได้ collective ก็ได้นะคะ เอาที่เราสะดวกแล้วกันเนาะ เราสะดวกใจเราสบายใจจะเรียกอะไรก็เอาที่สบายใจนะคะ นะ อ่ะ ขอดูพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ว่าสถานการณ์ก่อนหน้านี้หรือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณในช่วงระยะนี้คืออะไรนะคะ ขอคำใบ้หน่อยนะ ขอคำใบ้นิดนึงนะคะ ซึ่งเราจะใช้ไพ่สมมติสามสำรับกันเลยนะ ในคลิปนี้นะคะคุณ อืม เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณไปทำบุญที่ไหนมา นะ ไปทำบุญจริงๆแหละ ไปทำบุญเพราะรู้สึกว่าช่วงนี้ <laughs> โอ้โห หนักหน่วงเหลือเกิน กรรมเยอะเหลือเกิน <laughs> ดูเหมือนกับว่า อื้อหือ ช่วงนี้แบบลางสังหรณ์แน่นเหลือเกิน หรือว่ามีอะไรหลายๆอย่างที่มันเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นในชีวิตเยอะเหลือเกิน เพื่อความสบายใจ ขออนุญาตขอตัวไปทำบุญนิดนึง อะไรอย่างเงี้ย ได้นะ อันนี้น่าจะเป็นพลังงานของคุณนะ คุณอาจจะเกิดในราศีพฤษภกันมังกรได้ กรกฎได้ค่ะ ธนูได้นะคะ ธนูได้ พฤษภกันมังกรกรกฎธนูได้นะคะนะ หลายๆคนมียานพาหนะเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็อืม โบเห็นว่าหลายๆคนเนี่ย เพิ่งจะเดินทางไป ไปต่างประเทศ ไปต่างจังหวัดมานะคะ พอหลังจากเดินทางมาปุ๊บ ก็นึกอยากจะไปทำบุญก็ไปทำ นึกอยากจะไปถวายอะไรก็ไปถวาย นึกอยากจะทำทานอ่ะก็ไปทำ หรือบางผู้บางคนอาจจะมีการไปไปให้ทานกับขอทานมาเมื่อเร็วๆนี้ก็ได้ หรืออาจจะมีการให้ใครหยิบยืมเงินนะคะ ที่ผ่านมาในในในช่วงนี้ก่อนที่คุณจะมาเจอคลิปนะคะ มีการให้ใครแบบหยิบยืมเงินช่วยเหลือคนอ่ะ เออ ช่วยเหลือคนหรือตัดสินอะไรเกี่ยวกับเรื่องเงินแล้วแบบ อืม มันมี มันมีเหตุต้องได้ช่วยเหลือก็อ่ะช่วยเหลือเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แบบกระทันหัน แบบกระทันหันนะคะ เพราะว่าดูเหมือนกับว่าหน้าไพ่ของคุณมันออกแนวในลักษณะที่ว่าช่วงนี้คุณคุณมีเรื่องบางเรื่องที่ไม่สบายใจอยู่เกิดจาก การได้รู้อะไรได้รู้ได้เห็นมาอะไรแบบกระทันหันนะนะคะนะอันนี้คือพลังงานของคุณนะคะซึ่งตัวเลขในชีวิตของคุณก็อาจจะติดเลขหกเยอะๆก็ได้โดยเฉพาะเลขหกเนี่ยอาจจะไปอยู่ที่ยานพาหนะของคุณก็ได้หรืออาจจะไปอยู่ที่ยานพาหนะของคนในครอบครัวคุณก็ได้หรืออาจจะไปอยู่ที่ยานพาหนะของใครคนใดคนหนึ่งที่ณตอนนี้คุณอาจจะดูคลิปอยู่แล้วคุณกวาดสายตามองไปอาจจะเจอ มอไซค์ขับผ่านมีเลขทะเบียนเป็นเลขหก รถขับผ่านมีเลขทะเบียนเป็นเลขหกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะลองดูลองดูถ้าใช่คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะทีนี้เรามาดูความรู้สึก นะคะในส่วนลึกๆในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ของคุณหน่อยว่าคุณคิดอะไรกับคนคนนี้นะคะคนคนที่คุณจะมาส่องใจเขาเนี่ยณตอนนี้คุณคิดอะไรกับคนคนนี้คะ ขออนุญาตใช้ไพ่อีกหนึ่งสำรับนะคะเน้นไปที่สีชมพูนะ <laughs> เน้นไปที่สำรับไพ่สีชมพูเพราะว่าผู้อ่านไพ่นะคะชอบสีชมพูมาก นะคะซึ่ง ชอบสีชมพูแต่ว่าชอบแต่ว่าเสื้อผ้าส่วนใหญ่มีแต่สีดำ <laughs> แก้เข็ดแก้เข็ดนะอ่ะ อืมสิ่งที่คุณรู้สึกกับเขานะคะกับคนคนนี้คุณคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ บางผู้บางคนน่ะ คิดถึงอยากเจอมากๆคุณรู้สึกว่าคุณอยากเจอคนคนนี้มากๆอยากเจอมากอยากไปหาอยากไปเจอแต่ว่าเหมือนติดเรื่องอะไรบางเรื่องที่ทำให้คุณกับเขาไปเจอกันไม่ได้ อืมอันนี้ไพ่ The Lover นะคะเปิดไม่ได้ อืมคุณคิดถึงเขาว่าคุณอยากไปเจอเขาคุณอยากไป คุณอยาก มองเห็นถึงคนที่ กำลัง วางแผนที่จะไปเจอกัน เหมือนคุณอะวางแผนที่จะไปเจอเขาหรือคุณอาจจะมีแผนไว้ในหัวเขาแล้วก็เออในหัวก็แล้วก็ได้ว่า เร็วๆเนี้ยหรือถ้ามีโอกาสดีๆอะคุณจะไปเจอเขานะ คุณจะนัดเจอเขา คุณคิดถึงเขาคุณคุณแอบส่องแอบดูเขาตลอดเวลาเลยอะ บนโซเชียลมีเดียอะไรอย่างเงี้ยคุณคุณก็สังเกตว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ทำกับใคร อาจจะหมายความว่าช่วงนี้เขาเขาเงียบไป ก็ได้นะคะเขาเงียบไปเขาคุณเขาเขาดูไม่ เขาอยู่กับใครเขาทำอะไรอยู่กับใครหรือเปล่าทำไมเขาเงียบไปหรือว่า เขาอาจจะไม่ได้เงียบแต่คำความคำว่าเงียบในที่นี้เขาอาจจะไม่ค่อยโพสอะไรบนบนโซเชียลมีเดียแต่ว่ามีการคุยกันอยู่อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าเขาอาจจะมีในมุมมุมบางมุมที่เขาบอกคุณไม่หมดอะไรอย่างเงี้ย คุณคิดถึงเขาจนจนบางครั้งบางทีคุณมีความรู้สึกว่าในหัวลึกๆว่า คุณอยากจะ บอกกับเขาตรงๆว่าคุณคุณรู้สึกยังไง กับการที่อยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้เป็นคนคุยแบบนี้ไม่ชัดเจนแบบนี้คุณอยากจะพูดความรู้สึกลึกๆของคุณให้กับเขาได้รู้แต่อีกในหนึ่งคุณก็กลัวว่าเขาจะให้คำตอบที่มันไม่ตรงใจกับคุณมา คุณกลัวคำตอบอืมคุณกลัวคำตอบจากจากความรู้สึกที่อยู่ในใจของเขาอะนะคะ นะอันนี้อันนี้คือสิ่งที่คุณรู้สึกลึกๆ แต่ใดๆแล้วโบรู้สึกได้ว่าคุณอยากเจอเขามาก แล้วคุณดูคุณส่องบนโซเชียลมีเดียส่องชีวิตเขาด้วย อืมถามว่าเขาส่องคืนไหมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาส่องคืนไหมอ่านะเดี๋ยวเราเรามาดูกันดีกว่าว่าคนคนนี้นะคะ เขาคิดแล้วรู้สึกกับคุณยังไงคนที่เป็นคนคุยไม่ชัดเจนของคุณเนี่ย นะเขามีพลังงานแบบไหนนะตอนนี้แล้วเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงนะคะ ขอไพ่ห้าใบค่ะ อืม คนคนนี้เกิดในราศีพฤษภกันมังกรได้นะคะ พฤษภกันมังกรได้มิถุนตุลกุมได้เมษสิงห์ธนูได้ นะคะ เอ อืมอืมอืม ถ้าถามว่าเขาคิดอะไรอยู่รู้สึกอะไรอยู่หรือเป็นยังไงในช่วงระยะนี้ สิ่งที่เขาคิดแล้วก็รู้สึกนะตอนนี้เขารู้สึกได้ว่า บางสิ่งบางอย่างที่เขาพูดไปอ่ะ มันมีเรื่องที่ไม่จริงอยู่ในนั้นด้วยนะ เขาอาจจะพูดเรื่องที่มันไม่จริงให้คุณได้รู้ให้คุณได้รู้แค่มุมเดียว แล้วก็ มีอีกมุมหนึ่งที่เขาไม่เคยเปิดเผยให้คุณได้รู้ก็คือ บางคนคนนี้เขาอาจจะ มีคนที่เขาต้องให้ความสำคัญอยู่ นะคะซึ่งความสำคัญในที่นี้โบโบมองว่าบางผู้บางคนคนคนนี้ มี มีคนที่ มีคนรักแล้วมีคนที่เขารักแล้วมีคนที่เป็น มีสถานะที่ชัดเจนแล้วอยู่ในความสัมพันธ์ และเขาก็กำลังคิดที่จะเลิกกันด้วย นะคะ ซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกให้คุณได้รู้ไง หรือบางคนอาจจะรู้แต่รู้ไม่หมด ซึ่งคนคนนี้ เขากำลังรอเวลาที่จะบอกกับคุณอยู่ แต่ไม่ใช่ช่วงนี้แน่นอนเพราะเขาเองอ่ะ เขายังรู้สึกว่าเขายังกอดความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไว้อยู่นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เคยแบบแต่งงานกันอาจเป็นคนที่เคยแบบอยู่ในชีวิตกันแล้วมันดีมากๆแล้วอยู่ๆแบบ มันมีอะไรแย่ๆเกิดขึ้นแล้วมันทำให้แบบกำลังที่จะเลิกกันกำลังหาเหตุผลที่จะเลิกกันโดยดีต้องใช้คำว่าโดยดี เหมือนเขาประคับประคองความสัมพันธ์ในครั้งนี้จนมันสุดแล้วอะแต่เขาไม่กล้าเล่าให้คุณฟังเขาอยากเล่าให้คุณฟังมากเลยนะความรู้สึกในในในลึกๆของเขาอะ เขาอยากเล่าเรื่องราวของเขาให้คุณฟังมากๆเลยแต่แต่ว่าเขาดูเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าเขาเล่าให้คุณฟังเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น เขายังไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เขาก็เลยได้แต่รอ รอ รอโอกาสนะคะที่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 จะพูดกับคุณ นะคะ ที่จะบอกกับคุณ ทีนี้ไหนขอ ขอดูความคิดเขาตอนนี้หน่อยทำไมเขาถึง อยู่ๆเขา เขาถึงไม่เปิดเผยอะไรเขาถึงเงียบไปเขาถึงนิ่งไป คำว่านิ่งในที่เนี้ย มันอาจจะไม่ได้หมายความว่า แต่ละคนน่ะ บางคนโบโบเห็นถึงคุณยังคุยกันอยู่ แต่ว่าแค่ในการคุยของคุณน่ะ มันไม่เหมือนเดิมอะโหมดมันไม่เหมือนเดิม มันอาจจะมีการมาบ้าง หายบ้าง หรือว่าหายไปสักพักนึงแล้วก็มา แล้วทำให้คุณรู้สึกแบบว้าวุ่นใจจนต้องไปส่องโซเชียลมีเดียเขา ซึ่งเมื่อก่อนเขาก็อาจจะอัปเดตโซเชียลมีเดีย แต่ตอนนี้เหมือนมันก็ไม่ได้มีการเคลื่อนไหว ไม่ได้อัปเดตอะไร มันเลยทำให้คุณยิ่งรู้สึกเอะในใจใช่ไหมล่ะ ทีนี้ไหนขอดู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 ในส่วนของความรู้สึกลึกๆหน่อย ลึกๆเลย เอาตอนนี้เอาสิ่งที่เขาแบบ ลึกๆที่เขาอยากจะสื่อสารกับคุณอยากจะพูดกับคุณนะ รออีกแล้วรออะไรอ่ะแอบดูอ่ะ เขาคิดเยอะ เขาเครียดมากเลยนะ เขาตัดสินใจไม่ถูกว่าเขาจะกลับไปหาคนเก่าคนคนนี้เขาจะกลับไปกับอีกคนนึงหรือว่า จะเลือกความถูกต้องให้กับตัวเองเลือกความสุขความชัดเจนให้กับตัวเอง อืมเขาเครียดมากเลยอ่ะ ใจหนึ่งเขาก็อยากเขาก็อยากมีคุณนะแต่อีกใจหนึ่งเขาก็อยากจะ อยากไปเคลียร์ปัญหาเนี่ยให้มันให้มันจบ อยากรู้ว่า คุณน่ะจะจะเข้าใจเขาในโหมดนี้ไหม ลึกๆแล้วถ้าเกิดว่าเขาพูดเขาบอก เขาสื่อสารกับคุณน่ะคุณจะเข้าใจเขาไหม อืมใครจะไปเข้าใจวะ ใครจะไปเข้าใจอ่ะ เนาะใช่ไหม ใครจะไปเข้าใจอ่ะ เขาอยากทำให้ความสัมพันธ์นี้มันชัดเจนนะเพราะเขามีความรู้สึกว่าเขาขัดแย้งกับตัวเองแล้วเขาเป็นทุกข์ เขารู้สึกทุกข์มากเลยลึกๆแล้วเขาทุกข์มากเลยนะเขาไม่มีความสุขเลยเพราะมันเป็นสิ่งที่เขาทำ บอกว่าแล้วทำไมไพ่ของคุณนะไพ่มันขึ้น Chariot แล้วก็ขึ้นเนี่ย เนี่ยเนี่ยดูสิ เนี่ยแสดงว่าก่อนหน้านี้คุณไปรู้อะไรเรื่องเขามาหรือเปล่า แบบไม่ได้ตั้งใจเมื่อเร็วๆเนี่ยเมื่อช่วง สามสัปดาห์ที่ผ่านมา สามวันสามสัปดาห์ที่ผ่านมาเหมือนคุณไปรู้อะไรเรื่องเรื่องเขากับคนเก่าของเขาอย่างนี้หรือเปล่ารู้ว่าคนในความสัมพันธ์ของเขาณปัจจุบันนี้หรือเปล่า มันก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมาพอมันเป็นประเด็นขึ้นมาเหมือนคุณอาจจะมีการสื่อสารแบบ อาจจะพูดแบบเหน็บเขาเบาๆแล้วเขาก็เอ๊ะในใจเอ้ารู้ได้ไงอะ รู้ได้ไง ลึกๆแล้วเขาอยากเล่าให้คุณฟังทั้งหมดให้คุณฟังนะคะ แต่ด้วยความที่เป็นตัวเขาอะ เนาะ ด้วยความที่เป็นตัวเขาน่ะ energy ของเขาเป็น energy ของคนที่มันทุกข์อะมันทุกข์มันทุกข์ใจมันไม่สบายใจเลยอะหนีปัญหา อยากหนีหนีนะอยากหนีปัญหาไม่ชอบเคลียร์ คนคนนี้ไม่ชอบความ toxic แต่ตัวเองเป็นคนที่ toxic อืม นะอยากให้ความสัมพันธ์มันชัดเจน แต่เลือกที่จะหนีปัญหาให้มันอยู่ในความขัดแย้งในหัวคุณแล้วก็ในหัวเขาเองเนี่ยนะ คุณว่ามัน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 ผิดปกติไหม <laughs> นะโบโบก็มีความรู้สึกว่าเขาไม่แฟร์เลย ทีนี้ไหนขอดูหน่อยถ้าเขาจะพูดกับคุณได้เขาจะพูดว่าอะไรเนาะเมื่อสถานการณ์มันเป็นในลักษณะเนี้ยคุณต้องรู้อะไรมาแบบเซอร์ไพรส์มาแน่ๆแน่ๆคนนี้อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ อ่ะขอขอดูในสิ่งที่เขาอยากพูดกับคุณตอนนี้หน่อย นะคะในส่วนของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ถ้าเขาบอกคุณได้เขาจะบอกอะไร ขอให้เราเป็นคู่กันนะเออเธอก็ไปเคลียร์คนของเธอก่อนเธอก็ไปเคลียร์อะไรแปลกๆนั่นก่อน รักแบบพี่น้องนะอ่าแสดงว่าตอนนี้คุณกับเขาอาจจะ อยู่ในอัปเดตสถานะล่าสุดคือพี่น้อง คู่บุญบารมีไม่อยากให้คุณไปไหน ไม่อยากให้คุณไปไหน แต่งงานกันนะครับ จะแต่งได้ยังไงก็ไปเคลียร์ก่อนไหม ไปเคลียร์ก่อนไหม สรุปนะคะง่ายๆเลยคนคนนี้เขาอยากให้มีคุณอยู่ในชีวิตนะ เขามีภาพอนาคตร่วมกันกับคุณนะภาพอนาคตในลักษณะที่ว่าถ้าเกิดว่า เขาชัดเจนกับตัวเองชัดเจนกับ กับคุณได้แล้วอะ ไม่ว่านะตอนนี้คุณกับเขาจะเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนหรือเป็นอะไรกัน เขาก็อยากให้คุณอะอยู่เป็นคู่เขาแบบนี้ไปแบบเป็นที่ปรึกษาเป็นกำลังใจเป็นอะไรอย่างเงี้ยให้กันไปเรื่อยๆนะคะเพราะดูเหมือนกับว่าตัวเขาเองก็ ก็ยังไม่ได้คิดที่จะจริงจังกับใครแต่ถ้าเกิดว่า ใครที่ยังอยู่ในชีวิตเขาแล้วแล้วสามารถ อยู่ได้ยาวๆอ่ะ เหมือนเขาเองก็กำลังมองเกี่ยวกับเรื่องเนี่ยภาพอนาคตในลักษณะนี้เช่นเดียวกัน เขาอาจจะใช้เวลาในการคบคนนะคนคนนี้ อืมแต่ข้อเสียของคนนี้คือ หนีปัญหา เป็นคนหนีปัญหาชอบความชัดเจนแต่ตัวเองทำตัวไม่ชัดเจน นะคะ ก็ลองดูถ้าเรื่องราวในส่วนนี้มันเป็นเรื่องของคุณนะสิ่งที่โบแนะนำคุณได้นะคะโบอยากจะแนะนำว่า โบอยากจะแนะนำว่าถ้าณวันนี้สถานะของคุณมันคือ รักกันแบบพี่น้องกันอยู่ หรือรักกันแบบเพื่อนกันอยู่นะคะ รู้แหละว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีให้กัน มีความรู้สึกที่ดีๆให้กัน ในลักษณะที่มันไม่ชัดเจน ถ้า คุณ ถ้าเขาให้ความไม่ชัดเจนกับคุณ คุณก็ชัดเจนในลักษณะนี้ไปเลย อ่ะ ชัดเจนว่าตอนนี้ฉันอยู่เป็นพี่เป็นน้องเธอเนี่ย ไม่ต้องมาใช้คำว่าไม่ชัดเจน คุยก็คุยกันแบบพี่น้อง อืม ไม่ต้องให้มันเกินเลยไปมากกว่านี้ พี่น้องคืออะไร กินข้าวด้วยกันได้ เจอกันได้ นะคะ แต่ก็ต้องเป็นพี่เป็นน้อง no skinship no sex นะ แล้วคุณจะปลอดภัยกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ต้องให้เขาไปเคลียร์ตัวเองก่อนนะคะ ให้เขาไปเคลียร์ตัวเองก่อน ให้เขาไปเคลียร์ให้มัน clean clean ก่อน เพราะไพ่ของเขายังไงเขาก็เคลียร์ค่ะ ยังไงเขาก็จะไปชัดเจน นะคะ ยังไงเขาก็จะไปชัดเจน ถ้าเขา จะต้องเลือก โบมองว่าเขาจะเลือกให้คุณอยู่ในชีวิตเขาอยู่นะ เพราะฉะนั้นคุณเองก็ต้องมีจุดยืนของตัวเองนะคะ เพื่อให้คุณค่าของตัวเอง ให้เขามองเห็นคุณค่าของเรา ต้องให้คุณค่าของตัวเอง ต้องให้เครดิตตัวเอง เพื่อที่จะให้เขารู้ว่าจุดยืนของเราคืออะไร แล้วเราจะมีคุณค่าในสายตาเขา นะคะ ก็ฝากไว้นะคะสำหรับชาว ส่องความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในคลิปคลิปนี้ อี พี นี้ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็ สามารถคอมเมนต์มาได้ว่าอยากได้หัวข้อประมาณไหนเนาะ เพราะว่าโบเองก็อ่านไพ่แล้วก็ไปใส่หัวข้อทีหลัง ก็ลองลองดูลองดูนะคะ ในส่วนนี้นะ ถ้ามันตรงมันก็จะตรงตั้งแต่ทีแรก ถ้ามันไม่ใช่มันก็ไม่ใช่ นะคะนำไปปรับไปใช้กันนะคะนะ ขอให้ทุกๆคนโชคดีนะคะ มีความสุขและมีความสัมพันธ์ที่ดี และเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบาย